ครับหลวงพ่อคุณธรรมนะครับเพิ่นมีได้รับนะครับเนาะรับเพื่ออยู่แต่ก็มีได้เอานะครับแต่ก็มีได้เอานะครับแล้วก็ พระนูน เนาะครับก็พระนูนนะครับพระนูนเพิ่นก็มารับกฐินเพื่อนะครับแต่เพิ่นก็มีได้รับปัจจัยนะครับทานคืนก็ขออนุโมทนาสาธุนำนะครับแต่เพิ่นร่วมเดียวเอ็ดเดียวสร้าง ถวายหลวงปู่คำฟองหลังจากเพิ่น มรณะมา 20 ปีนะครับก็ยังไม่ทันได้เบอร์หลวงพ่อเยอะเฮานะครับลูกหลานบ้านเฮาเป็นลูกหลานที่เกิดในบ้านจำปานี้นะครับก็มอบงานชิ้นโบแดงถวายพระหลวงปู่ให้คิดให้เจอนะครับจิตวิญญาณเฮาอยู่ในนี้นะครับมีใครบ้านจำปามีความหวังนะครับถ้ามาไม่ได้กินยาก็ดีครับเป็นไข้ อันนี้ก็ประสบการณ์ผู้ใหญ่บ้านนะมาเยี่ยมที่ดินบ้านจำปานี่แข็งแรงสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงได้ความสุขนะครับในเมื่อเรามีเหื่อมีแหงเฮาก็เอ็ดบุญนะครับเอาได้โอกาสเอ็ดบุญเฮาก็เอ็ดนะครับ ช่วงนี้คณะกรรมการก็กำลังเช็คต้นเงินอยู่นะครับแต่ละต้นก็จะได้แจ้งยอดนะครับ แล้วก็จะได้ต่อยอดเลยนะครับแล้วก็ส่วนต้นก็เช็คแต่ละต้นนะครับก็แจ้งเข้ามานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนำนะครับ หลายทางหลายบ้านนะครับที่มาร่วมเป็นสายทานแห่งทานบุญในมาเป็นบุญมหากุศลแห่งบุญกฐินมื้อนี้นะครับคณะกรรมการนับเท่าเดียวเด้อจตุปัจจัยเพื่อที่จะ เวลากระชับนะครับก็ขอ ให้ลุงพลนะครับเป็นผู้พาต่อยอดนะผมก็ขอมอบไม้ให้ลุงพลนะครับส่วนต่อก็ต่อเลยนะครับส่วนที่นับต้นก็นับไปเช็คไปแล้วก็แจ้งเข้ามาอยู่ทีหลังแต่ขออนุญาตต่อยอดไปเลยเนาะนะครับ
ศรีสำราญ
มอบให้ลุงพลมาผู้ใหญ่บ้านเบิร์ดเลยบอกเอามอบให้ลุงพล ครับก็คุณแม่สุวรรณบุญมงคลนะครับเพิ่นก็ฝาก ถวายนะครับเป็นต่อยอดกฐินนะครับ 1,000 นะครับ 1,120 บาทนะครับเพิ่นก็ร่วมสร้างกับ พี่น้องบ้านเฮานะครับถวายเจดีย์นะครับขออนุโมทนาสาธุกับแม่สุวรรณบุญมงคลนะครับ 1,120 บาทนะครับ ครับก็หลวงปู่ ปัญญานะครับ บัญญัตินะครับหลวงปู่บัญญัตินะครับของครอบครัวนะครับของลูกของหลานเพื่อนนะครับ เพื่อจะถวาย ต่อยอดนะครับ 2,000 นะครับ 2,399 บาทนะครับของครอบครัวหลวงปู่บัญญัตินะครับหลวงปู่ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับร่วมสร้างเจดีย์ถวายหลวงปู่คำป้องนะครับด้วยจิตด้วยเจตนะครับสาธุครับ
เราตั้งตรงนี้นะครับ FC นู่นตั้งกล้องตรงนู้น
คุณครูประกายนะครับเพื่อนเคยมา เป็น มาสอนอยู่บ้านจำปานะครับเพื่อนก็ได้ยินข่าวบ้านจำปาได้เอ็ดบุญกฐินเพื่อนก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพนำคุณครูประกายหรือว่าอาจารย์ประกายนะครับ บุญมีวิเศษ ก็ขออนุโมทนาสาธุร่วมสร้างเจดีย์นำ500 บาทนะครับ500 บาท คุณแม่สุภาพนะครับร่วมสร้างเจดีย์นำนะครับ งบปัจจัย 1,360 บาทพร้อมครอบครัวพร้อมลูกพร้อมหลานขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่สุภาพการศรีนะครับ
ตั้งตรงไหนก็ไม่เห็นนะ FC
พระ คุณเจ้าสวดนะครับแล้วก็
ขอตั้งตรงสูงๆ
รองเจ้าคณะนะครับท่านอำเภอ หลวงพ่อ เสียงสงบไปนิดนึงนะครับก็ ขอกล่าว คำว่าสวัสดีนะครับชาวบ้านนะครับผู้นำทุกท่าน ชาวบ้านจำปาดงจำปาดงเหนือนะครับ ชาวบ้าน ใกล้เคียงนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมถวายกฐินณวัดศรีสำราญ ของบ้านจำปาดงหมู่ 5นะครับ วันนี้ก็จะ ขออนุญาตนะครับใช้เสียง นะครับผ่านเครื่องเสียงนะครับของวัดนะครับเพื่อที่จะต่อยอดกฐินนะครับสำหรับ FC และก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านได้มีเมตตานะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับที่จะ ร่วมต่อยอดกฐิน เพื่อที่จะ สร้าง เจดีย์นะครับหลวงปู่บัวทองเขมจโรนะครับ เพื่อ ให้งานนะครับสานต่อ และให้เสร็จ ในเร็ววันนะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนนะครับขอบพระคุณนะครับชาวบ้านผู้นำชุมชน ทุกท่านนะครับที่ ได้ให้เกียรติและก็ให้การต้อนรับนะครับลุงพลป้าแตนและก็ยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับเข้ามาร่วม ในงานกฐินนะครับประจำปี 2556 ในครั้งนี้นะครับ ก็ แจ้งนะครับร่วมกันนะครับร่วมกันของลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ พร้อมด้วย FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะครับ เราทำร่วมกันมาถวายที่วัด ศรีสำราญแห่งนี้นะครับ ยอดร่วมกันนะครับอยู่ที่ 15,900 ล้านบาทสาธุ สาธุ สาธุนะครับ แล้วก็ เราจะต่อยอดนะครับ กฐินนะครับที่ ตรงนี้อีกต่ออีกนะครับ มี FC นะครับผ่านมาทาง ช่องฮันนี่พร้อม FC นะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ คุณแม่หยกฟ้าต่อยอดกฐินอีก100 ล้านบาทสาธุ แม่ลำนะครับต่อยอดกฐินอีก200 ล้านบาทสาธุ คุณสุวรรณต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุ แม่รัชนีต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ ยาอาชิต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุ แม่น้อยต่อยอดกฐิน400 ล้านบาทสาธุแล้วก็ คุณจำชื่อไม่ได้อีก100 ล้านบาทสาธุ
ได้บุญเนาะ
รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 1,300 ล้านบาทสาธุ ลุงเสือภาษานะครับ พร้อมครอบครัวนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุ FC จากช่องลุงจิมมี่นะครับคุณสุสานะครับต่อยอดกฐิน400 ล้านบาทสาธุ
เอาเงินตั้งพี่เหรอเนาะ
ช่องมิมี่ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ
อ้าวมันไม่เห็นนะสิ มันไม่เห็นต้องตั้งสูงๆก่อน
แอดมินช่องหนึ่งฤทัยหนูนิดสตอรี่ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุคุณยูโรธิดาเศรษฐีต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุพี่หนึ่งฤทัยชาแนลต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ ครอบครัวหนึ่งฤทัยนะครับเจริญสุขต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 1,000 ล้านบาทสาธุ
พี่นิดเมาแล้วซ่านะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุพี่ธนันชัดพรต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุย่าดอกไม้ต่อยอดกฐิน300 ล้านบาทสาธุแม่แอนแดนไกลต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุ จิโกและ FC ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุพี่ใหม่น่ารักต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุ ชิดปากแปรและ FC พอตอในช่องนะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 2,300 ล้านบาทสาธุ คุณโนรีนะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
คุณมณีรัตน์ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุคุณป้านางต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
อาม่ากับหลานต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุ แม่มีโพสีต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
คุณชนิกาคำน้อยต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุมนชัยและครอบครัวต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุ คุณป้าลูซี่และครอบครัวนะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสา
สาธุ
ธุรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ 1,400 ล้านบาทสา
สาธุ
ธุ ค่อยบอกเจ้าแล้วพร้อมครอบครัวนะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสา
สาธุ
ธุ แม่ดาวแฟมิลี่พร้อมครอบครัวนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสา
สาธุ
ธุ แม่อ๊อฟกกอกนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
พี่อ๋อยวิเชียรนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
มณีจันทร์ต่อยอด100 ล้านบาทสาธุคุณโยต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุคุณอาทิตย์ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
ทีมงานเชฟยันสกิดข่าว นะครับต่อยอดกฐิน300 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
คุณทิพย์อมรนะครับจากเยอรมันต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุแอดมินโย่งต่อยอดกฐิน50
สาธุ
ล้านบาทสาธุ
สาธุ
อาอ้อยแฟมิลี่ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 1,350 ล้านบาทสา
สาธุ
ธุ แม่บุญถินเจ้ยจำปาดงนะครับต่อยอดกฐิน100 ล้าน บาทสาธุ ปุ๊กับน้องหมิวนะครับปุ๊แม่น้องหมิวต่อยอดกฐินนะครับ100 ล้านบาทสาธุ นี่ นี่ไง
เอาหลวงพ่อก่อน เอาคุณพ่อประชันนะพ่อประชัน ต่อยอดเท่าไหร่ก่อนปีนี้นะ เราพิมพ์หมดก่อนนะ100เนาะ100 100
คุณพี่แสงจันทร์นะครับหรือพี่ปิโนเพนนะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
ช่องแอนแฟมิลี่ต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุน้องเฟิร์นน้องฟางต่อยอดกฐิน อีกรอบคนละ100เป็น200 ล้านบาทสาธุ อุทิศให้คุณแม่พ่อที่เสียชีวิตนะครับ100 ล้านบาทนะครับสาธุ รวมเป็นเงินนะครับ 1,000 ล้านบาทสาธุ คุณวันสมนนะครับคุณวันสมนต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุคุณลักษณ์ต่อยอดกฐิน 1,000 ล้านบาทสาธุคุณอรพินต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุเว้นกกอกต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุคุณสาครต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 1,700 ล้านบาทสาธุ ช่องป๋าหนุ่ยเทวดาต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ คุณแม่ราตรีนะครับชัยสารนะครับ จากอเมริกานะครับต่อยอดกฐินนะครับที่วัดศรีสำราญอีก 5,000 ล้านบาทสาธุ คุณมาลัยพันธ์นะครับอุตมาพรนะครับต่อยอดกฐิน 1,000 ล้านบาทสาธุหรือปัตตนิวยอร์กนะครับ คุณปณิตานะครับแจ่มโชคนะครับต่อยอดกฐิน400 ล้านบาทสาธุ นาวาเอกหญิงชทิราศรีมงคลต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสุธิรานะครับขออภัยนะครับนาวาเอกหญิงสุธิราศรีมงคลนะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสา ธุ คุณทวีพรป้าวีนะครับแก้วมีแสงต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุคุณประกรณ์ภักดีคำต่อยอดกฐิน 1,000 ล้านบาทสาธุ คุณวันสกรฤทธิดำรงวานิชต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุ พี่แมวนะครับพี่แมวประทุมนะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุคุณสุภารดีรัตอาภรณ์นะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ อ้อใช่ไหม คุณอ้อนะครับสวรักษ์แช่มเฉยนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุคุณสุภาพกลมดิกนะครับต่อยอดกฐินอีก200 ล้านบาทสาธุคุณเพชรสมรชัยพรนะครับต่อยอดกฐิน500 ล้านบาทสาธุคุณไพบูลย์อุเทนหลอยนะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ คุณคม อ๋อ หมูบินแอนกรนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุคุณภารดีด้วยอัมพันธ์นะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุคุณเรไรดำสะอาดต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุคุณกลิ่น อุบลวินิจผลนะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุคุณศรีพัฒสอนนะครับ ศิรพัฒสอนนะครับคุณศิรพัฒสอนนะครับเลสกิเนนนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุคุณพัทราพรกาญจนะโกมลนะครับต่อยอดกฐิน 1,000 ล้านบาทสาธุย่าอาชิวัชระสุขุมนะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ คุณพุทธแก้วจันทร์นะครับต่อยอดกฐิน คุณพุทธแก้วจันทร์นะครับต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ คุณ ม่วยนะครับดูเงินนะครับต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุนะครับ อันนี้เอามาโชว์เฉยครับ คุณเนียมนะครับหุ่นสิงห์นะครับจากสุโขทัยนะครับ ศรีคีรีมาศนะครับ ต่อยอดกฐินวัดศรีสำราญ200 ล้านบาทสาธุ
เห็นอยู่ ฟังก่อน ไปคือเนี่ย
อันนี้มี FC นะครับต่อยอดกฐินมานะครับอีก3 วัดนะครับ โอ้แม่นกน้อย แม่นกน้อย นะครับแม่นกน้อยนะครับมีชัยโยนะครับต่อยอดกฐินที่วัดศรีสำราญนะครับ 1,200 ล้านบาทสาธุ คุณละลิยานะครับต่อยอดกฐินนะครับ